การแปลงไฟล์ด้วยโปรแกรม VLC ที่เมนูไฟล์เลือก Streaming Export Wizard แล้วก็เลือก Transcode Save to File แล้วก็คลิก Next แล้วให้เรา browse ไปหาไฟล์ที่เราต้องการแปลง ตอนนี้ไฟล์นามสกุล เอ็ม โอ วี ที่เราต้องการแปลงนะฮะ เสร็จแล้วเราก็เลือกไปที่ เอส สองหกสี่ ส่วน Audio ให้เราเลือกไปที่ MP โฟร์ Audio ก็จะได้เป็น MP โฟร์ กด Next จากนั้นให้เราตั้งชื่อไฟล์แล้วก็เลือกที่อยู่ไฟล์ จากนั้นก็ตั้งชื่อไฟล์เลือก directory เลือกตำแหน่งที่เราจะเก็บไฟล์ ตอนนี้เก็บไว้ที่ desktop เสร็จแล้วก็กด save แล้วกด next เรากด finish แล้วมันยังไม่ทำงานให้เรามากดที่เครื่องหมาย play นะฮะ อ่าตอนนี้มันก็เริ่มทำงานละ จะเห็นแท่ง พอ จบปุ๊บ ตรงนี้เราก็แค่ close ทิ้งไปเฉยๆ ไฟล์มันก็จะไปเก็บที่หน้า desktop ให้เรา เราสามารถนำไฟล์เนี้ยไปขึ้น YouTube หรือว่าไปขึ้นที่ Facebook ได้เลย ไฟล์เล็กลงมากทีเดียว